สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดี วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ กล่อง power box camping หรือกล่อง power box ใช้สำหรับเอาไปนอนไร่นอนนานะครับ ซึ่ง มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ อยากให้ผมทำ ชุดสำเร็จรูปนะครับ ในการที่จะไปแคมปิ้งหรือเอาไปนอนในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ที่ผ่านมาผมเคยทำคลิปต่ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ แบบว่าอยากได้แบบยกไปแล้วก็ใช้งานได้เลยแบบสะดวกสบาย ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ว่ามี อะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็สามารถใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับ กล่องชุดนี้นะครับ สามารถใช้กับโหลดได้ เต็มที่เลยประมาณ แปดร้อย วัตต์นะครับ คือวัตต์เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟ ดี ซี หรือไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ประมาณ แปดร้อย วัตต์นะครับ อันนี้วัตต์แท้ๆไม่หลอกนะครับ ซึ่ง สามารถชาร์จ กับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ ไฟบ้านก็ได้ แล้วก็ไฟรถยนต์ก็ได้นะครับ ชาร์จตรงที่จุดบุหรี่รถยนต์น่ะ สามารถชาร์จได้ สาม ฟังก์ชันเลยนะครับ สำหรับกล่องตัวนี้เพื่อการสะดวกสบายในการเอาไปแคมปิ้งหรือการ เอาไปนอนไร่นอนนาที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แบกแผงโซลาร์เซลล์ไปหนึ่งแผงนะครับ จริงๆแล้วแผงที่จะสามารถชาร์จกล่องตัวนี้ได้เต็มนะครับ ภายในหนึ่งวันก็สักประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจุดชาร์จผมก็ทำไว้ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ สามารถ เสียบใช้ได้ทั้ง สามฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็น ไฟบ้าน แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ตัวที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับ ก็เสียบเข้าด้วยกันที่ตรงนี้นะครับ ผมออกแบบเรียบร้อยแล้ว สำหรับ ฟังก์ชันที่จะสามารถใช้งานกับอะไรได้บ้าง ตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี สองช่องนะครับ สามารถชาร์จมือถือและอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ อ่า แล้วก็ตัวนี้ครับ จะเป็นช่องจุดบุหรี่นะครับ ที่สามารถต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าได้ หรือจะเอาไปชาร์จแบตอะไรต่างๆก็ได้นะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ต้องจ้ำไฟกับที่จุดบุหรี่ตรงนี้ก็มีทำไว้ให้นะครับ มาดูด้านหลัง ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีตัวนี้คือผมจะใช้ช่อง ช่องไอ้ขั้วต่อลำโพงครับ ซึ่งตอนนี้ผมออกแบบเอาไปใช้เองเนาะ ก็คือฝั่งนี้จะเอาไปใช้กับพัดลมพัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์ คือจะคีบ อ่าหรือจะ ใช้สายไฟเนี่ยแหย่เข้าไปแล้วก็หมุนล็อก กับสายไฟของพัดลมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ใช้งานแบบนี้ อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นก็จะทำงานนะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับซ้ายขวาเหมือนกันเลยฝั่งนี้ผมจะใช้กับหลอดไฟเวลาเอาไปแคมปิ้งนะครับก็คือต่อขั้วบวกขั้วลบกับหลอดไฟหลอดไฟ ดี ซี นะครับมาที่ตรงนี้แล้วเราจะเปิดปิดหลอดไฟหน้าเต็นท์หรือเปิดปิดหลอดไฟที่กระท่อมแล้วก็เปิดปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ ประมาณนี้อันนี้ออกแบบสำหรับตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าใครอาจจะเอาไปใช้หรือ คนอื่นก็อาจจะมีความต้องการไม่เหมือนกันเนาะอันนี้คือความต้องการของผมก็ประมาณนี้ส่วนตัวนี้นะครับคือจะเป็นขั้วขั้วของอ่า ขั้วบวกขั้วลบที่จะเอาไปใช้กับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งอินเวอร์เตอร์ผมจะ เอาไว้ข้างนอกนะครับไม่ได้เอาไว้ในกล่องเพราะว่ากล่องเนี่ยมันเต็มไปด้วยแบตเตอรี่เลยซึ่ง กล่องนี้ พื้นที่แบตเตอรี่จุไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือแบตเตอรี่ก้อนใหญ่มากถึงบอกว่ากล่อง power box ตัวนี้เป็นวัตต์แท้นะครับ ผมจะเอาอินเวอร์เตอร์เนี่ยไว้ด้านนอกนะครับถ้าเกิดว่าใครจะใช้หรือผมต้องการไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ผมค่อยเอามาต่อด้านนอกนะครับเนื่องจากผมจะเอาไปแคมปิ้งหรือไปนอนนาเนาะมันอาจจะเจอฝนเจอน้ำเจออะไรเงี้ยเพราะผมไม่อยากใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ถ้าไม่จำเป็นผมก็จะใช้ไฟแค่ ไฟสิบสองโวลต์เนาะมันอันตรายนะเวลาโดนฝนโดนอะไรผมเคยแล้วไปแคมปิ้งแล้วฝนตกหนักๆเนี่ยใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยกลัวมากๆเลยฉะนั้นจะใช้เท่าที่จำเป็นก็เลยเอาอินเวอร์เตอร์ไว้ด้านนอกครับอินเวอร์เตอร์ก็อาจจะตัวใหญ่ไปนิดนึงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ไฟอะไรมากมายก็แค่พันวัตต์ก็พอนะครับอันนี้ผมซื้อมา ใช้เองนะครับก็ สามพัน วัตต์คือจบ แล้วตอนนี้นะครับก็ต่ออินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ test กับโหลดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอันนี้อินเวอร์เตอร์กินไฟ standby อยู่ที่ ประมาณหนึ่งแอมป์นะครับอันนี้ผมต่อไปยังโหลดมันมีโหลดแล้วมันก็เลยแอมป์มันก็จะขึ้น สูงไปนิดนึง ถ้าตอน ไม่ได้ต่อไปยัง อ่ะเดี๋ยวจะถอดสายให้ดูก็ได้ อ่ะอันเนี้ยตอนตอนไม่มีโหลดนะครับก็คือกิน standby ของตัวอินเวอร์เตอร์ประมาณ กลมๆก็ประมาณหนึ่งแอมป์นะครับอันนี้ หนึ่งแอมป์ของไฟอ่า ดี ซี นะครับ อ่าประมาณนี้อันเนี้ย ตอนนี้เขาก็แปลงแล้วจากไฟประมาณแบตเตอรี่ประมาณสิบสามโวลต์เป็นสองร้อยยี่สิบสี่โวลต์โดยประมาณก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์ไฟบ้านเนี่ยนะครับ ผมออกแบบทุกอย่างนะครับสายฟงสายไฟคือ อ่ารองรับกระแส ตามที่ ไฟวิ่งเลยคือต้องไม่มีการร้อนหรือสายไฟละลายแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะครับ นี่ ด้านในก็ตามที่บอกไปแบตเตอรี่ก็กินพื้นที่ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ แบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมนะครับเป็นแบตเตอรี่มือสองของ อ่าแบตเตอรี่รถยนต์นะครับซึ่งแบตแข็งมากๆแข็งกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับแล้วผมก็จะมีติดตั้งฟิวส์ไว้ด้วยครับฟิวส์ป้องกันนะครับเวลาเรา ใช้งานไปมันช็อตมาอะไรฟิวส์ก็จะขาดนะครับอันนี้เป็นฟิวส์ก้ามปูนะครับให้ขาดไปเลยไม่ใช่ฟิวส์อัตโนมัตินะครับเพราะว่าป้องกันระบบนะครับ รวมถึงตัวนี้คือตัว Active Balance นะครับป้องกันแบตเตอรี่ เสื่อมเร็วนะครับ ให้แบตเตอรี่แต่ละก้อนเนี่ย เฉลี่ยแรงดันกันให้เท่าๆกันนะครับ เพื่อจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนาะ และ จุดอื่นก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นพวกสวิตช์กับไอจุดต่อใช้งาน กับหลอดไฟที่ผมแจ้งไปนะครับ ฝั่งนี้เป็นพัดลมนะครับ พัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์ หรือจะใช้อะไรสลับกันก็ได้ ให้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์แล้วกัน ช่วงนี้ก็เป็น ขั้วต่อที่จะไปใช้กับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ตามที่บอกไป ไม่มีอะไร อันนี้ก็ช่องจุดบุหรี่ แล้วตัวนี้ผมก็จะใช้ตัว รีเลย์รีเลย์สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ เป็น ตัวตัดต่อไฟไปยังโหลดนะครับ เนื่องจากว่าไอช่องช่องตัวเนี้ย ช่องตัว จ่ายโหลด control charger เนี่ยมันทนกระแสได้ประมาณแค่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใช้โหลดสูงๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถต่อได้ ผมก็เลย ต่อ หรือเพิ่มตัวรีเลย์สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์เข้าไปด้วยนะ เพื่อจะจ่าย กระแส ได้สูงๆนะครับ ก็คือ จะใช้ตัว Control Charger เนี่ยเป็นตัวตั้งแรงดันแบตเตอรี่ต่ำตัดด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าแรงดันต่ำๆตามที่เราตั้งไว้คือผมตั้งไว้ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ ก็ให้เขา หยุดจ่ายไฟมายังตัว รีเลย์หนึ่งร้อย แอมป์ตัวนี้นะครับ ก็ไฟก็จะไม่จ่ายไปยังโหลด เป็นการถนอมแบตเตอรี่นะครับ โอเคประมาณนี้ อันนี้ผม test ใช้งานมาสักพักแล้วล่ะ เดี๋ยวจะ มา test ให้เพื่อนๆดู test สายฟงสายไฟ test การทำงานด้วยว่ามันจะอึดแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปแนะนำตัว power box DIY ที่ผมทำเองก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ผมจะมาทดสอบตัว power box นี้นะครับ กับโหลดชนิดต่างๆนะครับ มาดูซิว่าจะสามารถใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามกันคลิป ต่อไปได้เลยนะครับ และท่านใดที่สนใจในตัว power box นะครับ ถ้าอยากจะให้ผมทำให้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ งบประมาณตัวนี้นะครับ ตัวในคลิปเนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube คำรณสวัสดีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ